เพื่อน เพื่อนวันนี้เรามากวาดใบไม้เข้าสวนกันเนาะ เพราะว่าอากาศแล้งนี่โหหน้าดินแห้งแห้ง สงสารหน้าดินเนาะ ถ้าจริงๆอ่ะถ้ามีใบไม้ใบหญ้าอะไรเนี่ยเยอะๆเนี่ยเขาก็จะไม่แห้งมาก แต่นี่ ที่นี่มันเป็นดินเหนียวเนาะลูกรังด้วยเพื่อนๆแห้งสนิทเลยดังนั้นมีใบไม้ใบหญ้าอย่างเงี้ยเอาเข้าสวนให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ กวาดกันค่ะ เข้าสวนให้หมดเลย อย่างหนึ่งอ่ะการกวาดใบไม้ข้างๆอย่างนี้เนาะเพื่อนๆกันไฟป่าด้วยค่ะ บ้านเราอยู่ติดกับป่าเนาะ มีไฟป่าค่ะก็จะ ไม่ผ่านเข้ามาเนาะ ใบไม้เยอะค่ะ กลางวันก็ทำไม่ไหวเนาะเพื่อนๆอากาศร้อนวันนี้ร้อนอบอ้าวมากๆเลยค่ะเหมือนพายุฤดูร้อนจะเข้า แต่ก็ไม่รู้เป็นเพราะโลกร้อนหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆ ร้อนมากเลยกลางวันทำไม่ได้เลย ต้องทำตอนเย็นๆค่ะสวน ได้ใบไม้เยอะเลยเนาะเพื่อนๆนี่ถ้าเกิด ฝนตกมาเนาะ ฝนตกมาใบไม้พวกนี้เขาก็จะย่อยสลาย เราก็จะมีจุลินทรีย์ตัวเล็กๆมาอาศัยอยู่เนาะ ส่วนเราก็ดินจะดีขึ้นอุดมสมบูรณ์ขึ้นเนาะเพื่อนเนาะ ทำอินทรีย์เป็นอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆต้องขยัน คลิปหน้าเจอกันเนาะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้เหนื่อย บ๊ายบาย